สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มานัดบ้านม่วงไข่เฮาครับ หน้าโรงเรียนบ้านม่วงไข่ สนามม้าเก่าครับพี่น้อง ตั้งแผงก็จัดแผงขึ้นก็ฮวกก็แล้วครับพี่น้อง จัดแผงแล้วล่ะพี่น้องก็ ลูกค้าเพิ่นกำลังย่างครับ ผู้ลงมาย่างก็มี ผู้บ่ทันแล้วก็มีครับ จัดแผง ผู้มา ผู้บ่ทันมาครับ เตรียม ลูกค้าเพิ่นก็ลงมาแล้ว กุ้งสดครับ กุ้งสด เพิ่นกำลังเลือก กุ้งสด ปลาหมึกสด ทางพี้ก็อาหารสำเร็จครับ มียำ มีลาบ ทุกประเภทครับ แซ่บๆ ครับ <laughs> เพิ่นกำลังจัดแผงขึ้น กำลังทำครับ รอลูกค้ามาก็ขอเชิญนะครับ ตรงมาทางชายป่าทางหลังนี่แหละครับ นี่คือนัดบ้านม่วงไข่เฮาครับ หน้าโรงเรียน สนามม้าเก่าเพิ่นว่า สนามบ่ใหญ่ดอกครับ นัดน้อยๆ พี่น้อง พี่น้องเฮาก็เบิ่งไปนำกันครับเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับพี่น้อง แดดยังแก่อยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ ลูกค้าก็ยังบ่ลงย่างครับ เบิ่งรอบๆ นำกันพี่น้อง แผงแม่ค้าเฮามาจากสวนเบิดครับ ผักหลายครับ ของปลูกเพิ่นปลูกในสวน เอาลงมาขายครับ เป็นพริกเป็นเขือ ผักกาดมีครับ กาดใหม่ๆ กาดดอกก็มี พริกแดงครับ พริกแดงสดๆ พี่น้อง กระเจี๊ยบเขียว นี่ครับ ขิงอ่อนๆ ครับ ขิงอ่อนๆ เขือคือกันครับ อ่อนๆ เขือเลนครับ ใหม่ๆ ผักใหม่ๆ ครับ เก็บมาจากสวน ประมาณนี้พี่น้อง บวบ อ่อมใส่กบ มาเอาเลยครับ อยู่ทางพี้ละ